สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำกรอบรูปและที่ใส่ดินสอปากกาสวยๆกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ นำขวดน้ำพลาสติกมาค่ะ ตัดจากฐานมาความยาว เก้า เซนนะคะ ต่อไปนำหลอดชาไข่มุกมานะคะ ตัดที่ความยาว สิบ เซนค่ะ ได้แบบนี้แล้ว คุณผู้ชมพับเป็นสามส่วนนะคะ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมนำหลอดชาไข่มุกอีกสีหนึ่งมาค่ะ คุณผู้ชมก็ผ่าหลอด ไม่ต้องให้ขาดนะคะ คุณผู้ชมก็เสียบเข้าไปข้างในค่ะ แบบนี้ Prapassorn ต้องการทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะคะ ได้ ยี่สิบ ชิ้นแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็นำมาใส่กาวค่ะ นี่นะคะ ทำให้หมดทั้ง ยี่สิบ ชิ้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ ให้คุณผู้ชมตัดฟิวเจอร์บอร์ดตามรูปเลยนะคะ เสร็จแล้ววัดความกว้างตรงนี้ สิบหกจุดห้า เซนค่ะ อันนี้จะเหลือ สิบห้า เซนนะคะ พับเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ตรงนี้เหลือไว้เซนครึ่งค่ะ ใส่กาวต่อไปให้คุณผู้ชมนำหลอดขนาด หก มิลมานะคะ ตัดที่ความยาว สิบสาม ครึ่งค่ะ ใส่กาวอันค่ะต่อไปความยาว สิบห้า เซนนะคะ ทั้งหมด สี่ อัน ด้านซ้ายขวาต่อไปให้คุณผู้ชมนำหลอดที่เราทำไว้ค่ะ ความยาว สิบสาม เซนครึ่งนะคะ ทั้งหมด สี่ อัน ความยาว สิบสาม เซนครึ่งนะคะ กรอบบนกรอบล่าง ไปนำหลอดชาไข่มุกมาค่ะ ตัดที่ความยาว สิบสาม เซนนะคะ แล้วก็คลายด้วยใบเลื่อยเหล็กค่ะ ถ้าไม่มีใบเลื่อยเหล็กก็นำไปรีดได้นะคะ Prapassorn ต้องการทั้งหมด เจ็ด ชิ้นค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่กาว ใส่ตรงที่ทับทาเลยก็ได้นะคะ แปะไป เทคนิคง่ายๆในการเปลี่ยนสีกรอบรูปนะคะ ให้คุณผู้ชมทำกรอบรูปเหมือนที่ Prapassorn ทำ เพียงแต่ด้านซ้ายด้านขวาของกรอบรูปเป็นสีพื้นค่ะ นำนิ้วก้อยแหย่เข้าไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่สีที่เราต้องการนะคะ วันนี้ต้องการสีเหลือง ก็ใส่สีเหลืองเข้าไปค่ะ ด้านนี้ ที่ใส่ปากกาด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้กรอบรูปสีใหม่ภายใน ห้า นาทีเห็นไหมคะ กลับไปที่วิดีโอเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็นำรูปถ่ายใส่เข้าไปค่ะ ปากกาดินสอไม้บรรทัดนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไปในช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องหลอด เห็นไหมเอ่ย เสียบเข้าไปได้เลยทุกช่องเลยนะคะ ลองไปทำตามกันดูค่ะ รับประกันความสวยนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ